อ่าเมื่อกี้ตอนต้นรายการผม
เคยโดนเปรตอำฮะ
อ่าอะไรนะครับคุณอ้วน
อ่าเคยโดนผีเปรตอำฮะ
พูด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 ดังๆเปิดเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆมือถือหน่อยได้ไหมครับฟังไม่ชัดนะครับ
อำแบบ ครับผม ได้ยินได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไม่ชัดค่ะพูดใกล้ๆหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับ
เปิดเปิดวอลลุ่มเยอะๆหน่อยครับเปิดเปิดเปิดวอลลุ่มดังๆหน่อยครับ
วอลลุ่ม
เปิด
เสียงเสียงค่อยมากค่ะ
เพิ่มเสียงอะครับเพิ่มเสียง
เลย
ใช่
ใครช่องนี้เล่าเรื่องผี แล้วก็พูดคุยเรื่องผีตอบคำถามเรื่องผีด้วยนะครับ ในห้องนี้หลายๆคนเคยเจอผีมาแล้ว เมื่อวานนี้ นายโอมา นั่งอยู่ในรถ รถเก็บศพ เจอผีกันหลายคนนะครับเมื่อวานนี้
เห็นกันทุกคนค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อ๋อชัดแล้วครับผมคุณอ้วนมีอะไรครับผมคุณอ้วน
ได้ยินค่ะอันนี้ชัดเจนโอเคค่ะ
อ๋อครับผม อ่าไม่ทราบว่าเปรตอำอำคนได้ไหมครับ
เปรตอำคนได้ไหมหมายถึงเหมือนผีอำอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อ่าใช่ใช่ครับผม
โดยส่วนตัวเท่าตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยได้ยินเรื่อง ผีอำที่เป็นเปรตครับผม
แล้ว
ส่วนส่วนตัวผีผมผมมองว่า
แล้วครับ <laughs>
<laughs> ใช่สภาวะเปรตเนี่ยเขาทุกข์ทรมานอยู่แล้วอะ ฤทธิ์ฤทธิ์เขาคงไม่ไม่เยอะขนาดจะมาเข้าอำใครแต่แต่งี้ แต่เปรตงู ผมดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่จะพูดบ่อยมากเปรตงู นะครับ แต่ทำตัวเหมือนเป็นประหนึ่งพญานาคแล้วคนไม่ก็ไม่รู้ก็ไปนับถือบูชา และบางครั้งก็มาแฝงในร่างคน เอาใช้คำว่าเท่าเท่าที่ฟังอาจารย์โอเล่นะ
อืม ครับผม
ท่านบอกว่ามันแฝงอยู่ในตัวคนได้แต่อำเนี่ยยังไม่เคยได้ได้ยินนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเปรตร่างสูงๆเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ย
อืม
ก็ก็ไม่เคยโดนเปรตเปรตร่างสูงที่ปากจูเลยตัวใหญ่ สูงเลยต้นตาลมือใหญ่เท้าใหญ่ผอมพุงป่องไม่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 เคยโดนอำ อย่างมากพวกนี้ก็ปรากฏตัวแล้วก็เดินแล้วก็เขาก็ทำภารกิจของเขาอะครับเป็นภพภูมิเขาอะนะ
อืม อืมที่แรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าผมเคยเจอมาไง
อ๋อเคยเจอที่ไหนครับ
อ่า พอดีพอ อ่าพอดีเดี๋ยวไม่บอกชื่อหอพักนะครับ
ครับ
อ่าพอดีเป็นคนดูแลหอพักอ่า
อ๋อครับ
อ่าไม่ขอบอกชื่อหอพักนะแต่ว่าเป็นหอพักที่
บอกบอก อันนี้เป็นหอพักแบบคนทำงานเช่าหรือนักเรียนมาเช่าครับ
อ่าเป็นคอนโดเนี่ย อันนี้ผมเป็นคนดูแลครับผมดูแล
อ๋อคนดูแลนะครับผมอยู่อยู่ภาคอะไรบอกได้ไหมครับอยู่ภาคอะไรบอกได้ไหมครับ
เป็นหอพักก็เป็น อ่าเป็นเป็นราย อยู่ปทุมธานีครับผม
อ๋อครับผม
อ่า
ความขึ้นได้ไง
ของ
สวัสดีคุณตุ๊กตานะครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับชัด
ครับครับได้ยินได้ยินครับผมพูดต่อได้เลยครับ
ชัดไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ได้ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะฟังอยู่ค่ะ
อ่า ครับผม อ่าพอดีมาอยู่มาอยู่ใหม่ๆก็ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยดูแลหอพักไง
ครับ
เราต้องอยู่กลางคืนด้วยอ่าอยู่กลางคืนแล้วก็อยู่อยู่กลางวันด้วย ปกติเราเราจะดูแลกลางคืนกลางวันเรานอนใช่ไหม
อืม
อ่ามาอยู่ใหม่ๆแล้วก็ เราไม่เราก็ไหว้ศาล ศาลเราเราเราไม่ไหว้ศาลนะไม่เราไม่รู้อะไรเลย เออพระเพื่อนเราก็ไม่ไหว้มาอยู่ใหม่ๆแล้วก็บอกว่าเจ้าของหอเขาบอกว่าให้ไหว้ศาลด้วยนะ
อืม
ไหว้พระด้วยก่อนนอน แต่เราก็ลืมไหว้ไงอ่า
ครับ
อ่าแล้วก็ แล้วปกติ คอนโดนี่จะมีคนอยู่ประมาณสิบห้าห้อง อ่าสิบห้าห้อง แล้วตอนนั้นเราอยู่หอพักคนเดียวด้วย ตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้าเรา อ่าลูกค้าเขาจะไปทำงานกันหมดใช่ไหมแล้วหอพักมันก็จะมันก็จะเงียบ
อืม
อ่าเราก็นอนอยู่พักคนเดียว อยู่กล้องดูกล้องวงจรปิดในในในออฟฟิศ
อืม
อืม อ่าเหมือนเราแบบ
สวัสดีครับพี่โชคสวัสดีครับทุกท่าน
พะวงเพิ่งหลับเพิ่งตื่นกันเป็นไหม
ครับสวัสดีครับน้องเอ็ม
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
เพิ่งหลับเพิ่งตื่นพะวง จะหลับก็ไม่หลับจะตื่นก็ไม่ตื่น
สวัสดีค่ะ
อืม
อ่า แล้วเราก็มองไปในในออฟฟิศนะมันก็เป็นแบบ เราว่าเด็กที่ไหนวะมายืนสองคน
อืม
เด็กประมาณประมาณสิบกว่าขวบ
ครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงแต่ผู้ชายเอ่อผู้หญิงอ่ะดูกล้องวงจรปิดแต่ผู้ชาย อ่าถอดเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงกีฬา
อืม
แล้วก็วิ่งหายเข้าไปในห้อง อ่าวิ่งเข้าไปเลย เออแล้วก็ <laughs> มันเข้าไปได้ไงวะ
อืม เออ
ประตูมันยังไม่ได้ประตูไม่ไม่มันปิดไว้เออ
เออ
แล้วเด็กผู้หญิงมันก็มาดูกล้องวงจรปิดมันมันกลับไม่เคยเจอไงมันกลับไม่เคยเห็นกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันก็ดูมันก็เอ้ย น้องเข้ามาได้ไงเออประ ประตูมันล็อกอยู่นะเข้ามาเข้ามานี่ มันก็ยิ้มให้เรานะเด็ก
เออ
เออ แล้ว เราไม่รู้ว่าห้องไหนเขาเลี้ยงกุมารทองหรือเปล่าอะไรอะไรเราไม่รู้นะเราเพิ่งไปอยู่ใหม่นะ
อืม
อ่าหรือว่าเด็กเขาเสียชีวิตอะไรที่ตึกหรือเปล่าเราไม่รู้ไงอ่า
อืมอืม
อ่าแล้วเช้ามาปุ๊บหัว อ่าเด็กเด็กผู้ชายมันวิ่งเข้าไปในห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดใช่ไหมเช้ามาเลขออกศูนย์เจ็ดเหมือนเขามาให้โชคเรา
อืม อ๋อแล้วถูกไหมคุณอ้วนถูกไหม
อ่า มันเขามาให้โชคเราอ่ามัน ถูกสองใบครับซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ครับถูกสองใบ
แล้วตอนนี้ ยังทำงานนี้อยู่ไหมครับตอนนี้ปัจจุบันนี้
เราซื้อแล้ว ก็ทำงานอยู่พี่อยู่ก็อยู่เนี่ยอยู่
บอกบอกว่าให้วิ่งใหม่นะครับตอนนี้เข้าห้องอะไรมาบอกมาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับผม
ตึกเนี่ย ตัววัน <laughs>
รอรอกันอยู่นะครับรอกันอยู่
แล้วแล้วก็อ่าที่นี่เจ้าเจ้าที่แรงนะพี่เดี๋ยว ผมลืมเลยผมถ่ายคลิปไปด้วยเดี๋ยวเอาไงดี
แล้วแล้วที่เป็นเป็นเด็กอ่ะเมื่อกี้บอกเด็กวิ่งเข้าห้องเนี่ยวิดีโอของของหอพักเนี่ยมันจับจับได้ใช่ไหม
ช่วงช่วง อ่า ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าผมอ่า อ่าที่ว่าผมผมนอนอ่ะ มันจะเป็นกระจกกระจกแล้วก็ มันสามารถมองเห็นข้างนอกได้ว่ากล้องวงจรปิดใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วมันเหมือนมีคนมาเคาะกระจกเคาะกระจกเรานอนอยู่ประมาณประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย
อืม อืม
พอเราเฮ้ยใครมาเคาะวะ ขโมยหรือเปล่า
อืม
เปิดเปิดกล้องวงจรปิดก็ไม่เจอใคร
ครับ
ไอ้เราก็ไอ้เราก็ถ่ายคลิปไว้เสียงเคาะยังเลย
อืมแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอและติดวิญญาณนี่ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
อ่า อ่าก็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  ไม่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 มีเสียงมีเสียงครับผม
อืม
อ่าเสียงเหมือนกับคนใช้อ่าใช้ดาบดาบเคาะกระจกอ่ะเออเป็นเหมือนกับเป็นดาบ เป็นเป็นดาบเป็นเหล็กเคาะเคาะกระจกเราก๊อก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  อ่า เขาปลุกเราไงปลุกประมาณตีสามตีสองตีสาม แล้วเช้ามาเราก็ไปดูในศาลศาลพระภูมิเป็น เป็นรูปยักษ์ถือดาบ
อืม
เออในในศาลอ่ะ อ่าเป็นในศาลจะเป็นรูปยักษ์ถือดาบเลย
ครับ
แล้วก็ทำบุญให้เขาเหมือนกับวันพระวันพระใหญ่เขามาขอส่วนบุญไง
อืม
นะมันเราไม่รู้ว่าตึกนี้มีอะไรบ้างแต่เราเจอเจอบ่อยมันแบบเราสื่อเขาได้ไง
อืม
เออ
ดีและปกติ
มันกับเราสื่อเขาได้เงี้ยมันกับเขามาบอกหวยเราเงี้ยเออ
ปกติคุณอ้วน คุณอ้วนเป็นคนเห็นผีตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้ว
ปกติผมจะส่วนมากจะได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียง แล้วก็ได้กลิ่นกลิ่นนะแต่ผีส่วนมากจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากจะเป็นกลิ่นมาแล้วก็ได้ยินเสียง เสียงเขามาเตือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ว
อืมกับที่ว่าที่ผมถามว่าเปส
ยัง คุยคุยกับผมอยู่นี่คุยกับผมอยู่นี่เห็นเห็นผีไหมเห็นผีอะไรไหมในห้องผมมีผีไหม
เป ไม่ไม่เห็นนะพี่
อืม
ไม่เห็น ส่วนมากคนจะมีกลิ่นแล้วเขาก็มาบอกแล้วก็มาฝันแล้วก็ จะส่วนมากจะโดนอำอ่าจะโดนอำไอ้เราไม่รู้ไง
อ๋อ
อ่าลูกค้าลูกค้าแบบว่าลูกค้าที่ว่าเขามาพักรายวันใช่ไหม
ครับ
เจอเจอเจอหลายคน ก็เจอเออเขาไหว้ไหว้ศาลพระภูมิ แล้วลูกค้าเขามามาบนไว้ถ้าสอบเข้าเขาติดราชการได้เขาจะเอาไข่ห้าสิบฟองไข่ต้มมาถวายมาแก้บน
อืม
ที่แรกเขาก็ไม่เชื่อนะเขาก็เขาก็สอบผ่าน
ครับ
เขาก็บนมาวนอีกว่าถ้าภายในภายในสามเดือน ถ้าได้บรรจุที่บ้านตัวเองก็จะก็จะมาแก้บนอีก
อืม
เขาก็ ผ่านสามเดือนจริงๆเขาก็บรรจุ
ครับ
ไปทำงานที่บ้านเขาได้อะคิดดู
อืม
เออแปลกไหม แล้วไอ้เราแล้วแล้วแล้วเขามาแก้บนใช่ไหมล่ะไอ้เราไม่รู้ไง
ครับ
เออว่ามันยังอยู่ที่ความเชื่อนะว่าห้ามกินของแก้บนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ เขาก็เอาไข่ต้มมาให้เรากินอ่าจะเล่าให้ฟัง
อือฮึ
เอาไข่ต้มมาให้เรากินใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ไม่รู้ไงเราไปกินของแก้บนไง
ครับ
พอกินปุ๊บประมาณหกโมงเย็นอ่ะหกโมงเย็นมันกับมีผู้หญิงอ่ะเดินเข้ามาในออฟฟิศ พี่พี่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเอ้ยเขามาได้ไงมาออฟฟิศเรา
อืม <chuckles>
เขามาได้ไงออกไปออกออกไปก่อนไว้ก่อน
เออเออ
เออแล้วมันไม่ออกมันก็มามานั่งทับทับหน้าอกผมไง
เออ
อ่าทับหน้าอกผมอะไรมาบีบคอผมไงเขาก็ว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ผู้คนนี่หว่าดูดีๆมันเป็นแบบตาโหลแล้วก็ปากปากมันแบบ ใส่ใส่เหมือนกับอะไรเขาเรียก กางเกงสีแดงเป็นแบบกางเกงเตี่ยวเขาเรียกกันนะ
อืม
เขาเรียกกางเกงอะไรนะ อ่า กางเกงสีแดงแล้วถอดเสื้อแล้วก็ดำคล้ำดำแบบผอมมากเลยมัน
อืม
แล้วก็ปากแบบปากปากเหมือนกับ ปาก เหมือนกับปั้นเนี่ยปากเล็กอ่ะมันอ่า มันเขา แล้วเราก็ แต่ว่าเราลืมตาเห็นนะลืมตาเห็นเขานะเห็น
เป็นเป็นผู้หญิงเหรอเป็นผู้หญิงอ่ะ
เห็น ผู้หญิงเป็นผู้หญิงอะ
แล้วเขาใส่เสื้อใส่เสื้อยังไง
ลืมลืม เขาไม่ใส่เสื้อไม่ถอดเสื้อแต่ว่าผอมมากเลยดำดำทั้งตัวเลย ดำผอมแบบผอมแบบเป็นโครงโครงกระดูกเลยนะแบบมันกับโครงกระดูกเลยอะ
โอ้ อืม อืม
อ่าแล้วเราก็ บอกว่าถอดปล่อยก้อนได้ให้ ว่าตัว <laughs> ปล่อยก้อนปล่อยก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตังค์ปล่อยก่อน
<chuckles> อืม
แล้วเราก็ลืมตานะลืมตาแต่เราเหมือนกับเรากระดุกไม่ได้เราเห็นทุกอย่างเห็น เห็นนาฬิกาเห็นไฟแต่เราเราทำอะไรไม่ได้ไง
อืม อืม
ก็เลย ท่องคาถาอะไรนะ หลวงปู่ทวดเพราะพอดีผมนับถือหลวงปู่ทวดไง
ครับ
อ่า ท่องได้มานะโมโหสัตโต สามจบถึงหลุดออกมาปุ๊บหลุดออกมา
อืม
หลุดหลุดมาอีกทีตัวเองอยู่กับใต้เตียงแล้วงงเลย เฮ้ยมาอยู่ได้ไงวะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นใครแบบเหมือนกับคล้ายๆว่า เขามาแก้บนแล้วไม่มีสัมภเวสีมากินต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
เกี่ยวไหม
คือที่ผมรู้มาเขาบอกว่า
แต่ว่าคล้ายๆว่ามันเราไปแย่ง
เขาบอกว่าของของแก้บนเนี่ย
เออ
มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องเตยเขาบอกว่าของแก้บนอย่าไปกิน
อ่า
เพราะว่าผีมันได้มากินแล้วไง
เกี่ยวไหม เออผม เออมันกับมันกับเราไปแย่งของผีกินอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเหมือนคุณเทพ คุณเทพก็จะบอกว่า ไม่ควรกินเพราะว่าบางครั้งมันจะมีน้ำเลือดน้ำหนองของผีอะไรติดอยู่ที่ของแก้บนพวกเนี้ย
ใช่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 
แล้วก็จะไม่ดีต่อตนเอง
ใช่ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้ากินเลย
แต่แต่เรื่องนี้ผมยังไม่รู้นะเพราะว่าผมยัง อ่าแต่แต่รู้อยู่อย่างว่าผมเคยมีผีเร่ร่อนเนี่ยผีอดอยากอ่ะ มันมาขอกินอาหารหน้าบ้านที่อยู่นครปฐมอันนี้ผมเคยเห็นเลยเห็นกับตา
อืม
อ่าขอบคุณ
ครับผม
นิมิต เอ็ม เอ็ม ที นะครับส่งกล่องสมบัติใกล้แล้วเตรียมตัวกดกดเคาะกล่องสมบัติแล้วก็เปิดเปิดนะครับผม แล้วชอบใครในผมหรือคนขึ้นมาร่วมรายการกดส่งของขวัญให้ได้นะครับ ขอบใจน้องนิมิตมากนะครับอ่ะคุณอ้วนพูดต่อ คือคือของพวกนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นของเซ่นไหว้เนี่ยไม่ควรกินเคยได้ยินกันใช่ไหม
ใช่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 
แล้วแล้วไอ้ผีที่บอกใส่พัด
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
ใส่สีแดงนั่นแล้วเขามาทำอะไรเราไหมครับผม อ่ะเปิดกล่องสมบัติได้ครับผมเปิดได้นะครับเชิญครับผมทุกคนเอาเคาะกล่องเคาะกล่อง
เขามาเหมือนกับมาบีบคอเราไง อ่า มา เขามานั่งทับหน้าอกอกเราแล้วก็มาบีบคอเราแล้วก็บอกว่าเอาเอาไว้ก่อนนะให้ตังค์เอาไว้ก่อน
ครับ
เขามาได้ไงเอาไปก่อนนะให้ตังค์
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเออ
อืม
มันกับพีอาร์ไม่ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ขาหลวงพ่อทวดขึ้นมาสามจบหลุดหลุดออกมาเลย
อืม
มันกับเราพยายามจะดิ้นสู้สู้กับมันนะสู้กับให้ให้ให้หลุดออกมาไง
อ๋อ
มาให้
ก็ก็วิญญาณของคุณอ้วนก็หลุดแล้วก็ไปอยู่ใต้เตียงใช่ไหมที่เมื่อกี้เล่าใช่ไหม
อ่ามัน เออ ใต้เออหลุดมาตัวเองนอนใต้เตียงเรางงงงเลย
หมายหมายถึงว่าเป็นวิญญาณนอนใต้เตียงหรือตัวเราไปนอนอยู่ใต้เตียง
เออ ไม่ไม่ เรานอนเรานอนบนเตียงใช่ไหมพอเราหลุดออกมาเรานอนเราหลุดเราอยู่ใต้เตียงแล้ว
อ่ะ
มันเหมือนกับเราตกเตียงไง
ตัว อ๋อ
อ่าสู้สู้กับมันเนี่ยบนบนเตียงไงอ่า
อ๋อครับครับครับ
อ่าพอหลุดมาเราอยู่เราอยู่เราตกไปข้างล่างแล้วอ่า
อืมอืมอืม
สู้กับมันแบบ ก็เลยตั้งแต่วันนั้นใครมาแก้บนเราก็ไม่ไม่กินไม่อะไร
อืม เลยเลย
ไม่กล้ากิน
เลยมั่นใจเลยว่าเพราะไข่ลูกนี้เลยเลยทำให้เราเจอผีใช่ไหม
เปิดเปิดกล้อง อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
ผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้คนอยากเจอผีไปกินไข่ต้มที่คนมาเซ่นไหว้นะ
อ่าครั้งแรกที่ว่าเจอผี ใช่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 ผม
แต่แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคนที่ไปบน
ผม
เช่นหลวงพ่อโสธรพระล่วงโรจนฤทธิ์ พระนู่นพระนี่พวกนี้จะเป็นของมงคลเอากลับมากินได้
อืม ใช่ไม่ ใช่ใช่
หรือไปไหว้เจ้าในงานตุด
ถ้าบนแบบ
กินเจงานกินเจเงี้ยไหว้เทพไหว้เซียนพวกนี้เอากลับมาเป็นกินเป็นยาได้ใช่ไหมที่เขาจะจะคิดกัน
ใช่ใช่ อืม อืม
อ่ะแล้วเรื่องต่อไปคุณอ้วนเจออะไรครับเดี๋ยว